ในเวลาที่ชีวิตเจอกับสิ่ง ร้ายๆในเวลาที่ฉันหลงไปจากทางแสนไกล ในเวลาที่เดียวดายมันไม่เหลือใครใคร ฉันยังมีพระเยซูอยู่ไม่ไกล
พี่น้องที่รัก
กลับมาหาทาง
เมื่อชาวอิสราเอล กลับมาจากอียิปต์ เข้ามาสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญา เขาจะต้อง สู้รบปรบมือ กับชนชาติต่างๆที่ครอบครองแผ่นดินนั้นอยู่ ชาวอิสราเอลเห็นว่าชนต่างชาติ ต่างก็มีกษัตริย์ปกครอง เขาอยากมีกษัตริย์เช่นเดียวกันกับชนชาติอื่น เขาจึงไปหา บรรดาผู้ที่ เรียกว่าเป็นประกาศกเป็นผู้เผยพระวจนะ ซึ่งเป็นคนกลางระหว่างชาวอิสราเอลกับพระเจ้า เพื่อที่จะขอ ให้ แต่งตั้งใครคนใดคนหนึ่งในหมู่ของเขา ให้เป็นกษัตริย์ ผู้เผยพระวจนะ ก็ได้บอกกับชาวอิสราเอลว่า แม้ว่า ชนชาติอื่นจะมีกษัตริย์ก็จริง แต่พวกเราไม่จำเป็นจะต้องมีกษัตริย์ซึ่งเป็นมนุษย์ เพราะว่าเรามีกษัตริย์ซึ่งเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า หรือพูดในทางกลับกันก็คือว่าเรามีพระเจ้าซึ่งเป็นกษัตริย์ปกครองเหนือเราแล้ว เราไม่จำเป็นจะต้องแต่งตั้งใครขึ้นมาเป็นกษัตริย์อีก แต่ชาวอิสราเอลก็ดื้อ แล้วก็รบเร้าผู้เผยพระวจนะ ที่สุดนั้น ผู้เผยพระวจนะก็ยอมเอา ที่สุดผู้เผยพระวจนะซามูเอล ก็ได้เจิมชายคนหนึ่งที่ชื่อซาอูลขึ้นเป็นกษัตริย์ ซาอูลจึงเป็นกษัตริย์องค์แรกของชาวอิสราเอล แต่ว่าซาอูลนั้น เมื่อขึ้นเป็นกษัตริย์ ก็จำเป็นที่จะต้อง รบราฆ่าฟัน กับบรรดาศัตรูที่อยู่ล้อมรอบไม่ว่าจะเป็นคนอามาเลก ไม่ว่าจะเป็นคนฟิลิสเตีย เป็นต้นคนฟิลิสเตียเนี่ยซึ่งเป็นคนที่มีรูปร่างใหญ่โตอย่างกะยักษ์ ใครออกไปสู้กับคนฟิลิสเตีย ก็ถูกเด็ดหัวตายหมด แต่ว่าที่สุดนั้น ก็ไม่รู้ ว่าจะทำอย่างไร ก็เลยต้องหา อาสาสมัคร อาสาสมัครที่จะออกไปสู้รบ ที่สุดก็มีชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่ อาสา ชายหนุ่มคนนั้นชื่อดาวิด ก็ออกไปพร้อมกับหนังสติ๊ก แล้วก็ไปสู้กับ ข้าศึก ฟิลิสเตีย และที่สุดนั้นดาวิดก็ใช้หนังสติ๊กนั้น ยิงหัว จอมทัพของฟิลิสเตีย แล้วก็ เอาชนะชาวฟิลิสเตีย เมื่อดาวิดซึ่งเป็น คนที่ออกไปสู้รบด้วยจิตอาสาเอาชนะศัตรูได้ ดาวิดก็กลับมาในเมือง บรรดา ประชาชนบรรดานางรำนั้นก็สรรเสริญดาวิด การสรรเสริญดาวิดนั้น ออกมาในลักษณะที่ เชิดชูดาวิดอย่างมาก ทำให้ซาอูลนั้นไม่พอใจ นางรำและประชาชนได้สรรเสริญ ดาวิดด้วยถ้อยคำประมาณว่า ซาอูลฆ่าคนเป็นพัน แต่ดาวิดห้ำหั่นคนเป็นหมื่น เมื่อซาอูลได้ยินอย่างนี้ แทนที่จะชื่นชมลูกน้องตัวเองที่ออกไป รบทัพจับศึกและฆ่าศัตรูเอกได้กลับมีความอิจฉาริษยาดาวิดอย่างมาก เจ้านายอิจฉาลูกน้อง และหาทางที่จะกำจัดลูกน้อง ในที่สุดเราได้ยินใน บทอ่านที่หนึ่งในวันนี้จากหนังสือซามูเอลฉบับที่หนึ่งเราจะเห็นว่า ซาอูลได้นำกองทัพ นะออกไปฆ่าดาวิด จริงๆซาอูลเนี่ยมีแผนการทำร้ายดาวิดเยอะแยะเลยนะครับพี่น้องลองไปอ่านดูในหนังสือซามูเอล ไม่ว่าตอนแรกจะเรียก ดาวิดเข้ามาใน พระราชวังแล้วก็ติดอาวุธเอาไว้ที่เก้าอี้อะไรจะยิงดาวิดจะทำกับดาวิดทุกอย่างเลยทั้งๆที่ดาวิดนั้น ทุ่มเท ให้กับซาอูลทำเพื่อบ้านเพื่อเมือง แต่ว่าซาอูลด้วยความอิจฉาริษยา ทำให้บาปของความอิจฉาริษยานั้นนะมันบังตาซาอูลเป็นอย่างมาก ก็หาทางทำร้ายดาวิด ที่สุด ก็มาถึงบทอ่านที่หนึ่งในวันนี้ นะเมื่อดาวิดนะได้รับการแจ้งข่าวจากสายในบอกว่าซาอูลไม่ได้คิดดีต่อดาวิดนะ ซาอูลกำลังคิดทำร้ายดาวิด ดาวิดก็ต้องหลบหนีซาอูลก็เลยนำกองทัพออกไป ตามฆ่าดาวิด เราจะเห็นว่าในบทอ่านที่1หนังสือซามูเอลได้บอกว่าซาอูลไปตามล่าดาวิดก็เหนื่อยนะครับ เหนื่อยที่สุดวันหนึ่งก็ตั้งค่ายอยู่ นะหลับหมด นะทั้งทหารทั้งซาอูลเอาหอกปักเอาไว้เอาเหยือกน้ำวางเอาไว้ใกล้ๆตัว นะ ดาวิด สบโอกาส ก็ เห็นซาอูลหลับอยู่นะครับ ดาวิดตอนนั้นไปกับมือขวาชื่ออาบีชัย นะอาบีชัยก็แค้นซาอูลมากเพราะว่าซาอูลนั้นทำไมจึงต้องทำร้ายดาวิด อาบีชัยก็พูดกับดาวิดว่าเนี่ย วันนี้พระเป็นเจ้าพระองค์ได้มอบศัตรูเอาไว้ในเงื้อมือของท่านแล้ว นะ เพราะฉะนั้น จงใช้หอกเนี่ย นะปักเข้าไปในร่างของซาอูลเลย ปักครั้งเดียวเท่านั้นแหละตายแน่นอน ไม่ต้องปักซ้ำดาวิดพูดยังไงดาวิดพูดดีมากเลยนะ ดาวิดบอกว่า ซาอูล เป็นผู้ที่ได้รับเจิม การที่บอกว่าซาอูลเป็นผู้ที่ได้รับเจิมหมายถึงว่า พระเป็นเจ้าได้โปรดให้ซามูเอลไปเจิมซาอูลให้เป็นกษัตริย์ การได้รับเจิมหมายถึงเป็นคนที่พระเป็นเจ้าเลือกสรร แต่ว่าซาอูลทำตัวไม่ดีเอง เพราะฉะนั้นเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำร้ายซาอูล ดาวิดก็ให้สติอาบีชัยมือขวาของตัวเอง ที่สุดเขาก็ทำแค่ เอาหอกและเอาเหยือกน้ำออกไปจากค่ายในขณะที่ซาอูลกับทหารนั้นกำลังหลับสนิทเพราะว่าเหนื่อยไงตามล่าดาวิดทั้งวันไง ที่สุดนั้นดาวิดก็ขึ้นไปบนภูเขา ซาอูลตื่นขึ้นมานะก็เห็นว่าดาวิดกำลังอยู่บนภูเขาแล้วก็ดาวิดก็บอกว่าเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยนะพระเป็นเจ้าพระองค์ มอบ ท่าน ซึ่งเป็นกษัตริย์เนี่ยไว้ในเงื้อมือของข้าพเจ้า แต่ข้าพเจ้าไม่ปรารถนาที่จะทำร้ายพระองค์ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับเจิม จงส่งทหาร มารับหอกคืนไป พี่น้องที่รักเมื่อมาถึงตรงนี้ก็ทำให้เราได้เห็นว่า ในขณะที่ซาอูลอิจฉาริษยา ลูกน้องที่ชื่อดาวิด และต้องการที่จะทำร้าย คนที่ ทำคุณให้กับตัวเอง ที่สุดซาอูลก็ไม่ประสบความสำเร็จ ในการปกครองชาวอิสราเอล ซาอูลแม้ว่าจะเป็นกษัตริย์แม้ว่าจะมีตำแหน่งแม้ว่าจะเป็นเบอร์หนึ่งของอิสราเอลในสมัยนั้น แต่ด้วยความที่มีจิตอิจฉาริษยา ก็ทำให้ตัวเองตกต่ำจะทำร้ายแม้แต่ลูกน้อง ที่จงรักภักดีกับตัวเอง ที่สุดซาอูลนั้นก็ตกต่ำไปเรื่อยๆในที่สุดก็ประสบกับเหตุร้าย ในชีวิตของตัวเอง หันมาดูดาวิด เมื่อกษัตริย์ซาอูลกษัตริย์องค์แรก ไม่ประสบความสำเร็จ เป็นกษัตริย์ที่มีจิตอิจฉาริษยาลูกน้องแล้ว พระเป็นเจ้าพระองค์ก็โปรดให้ ผู้เผยพระวจนะได้เลือก คนคนหนึ่งขึ้นมาเป็น กษัตริย์แทนซาอูลเขาก็ได้เลือกกษัตริย์ดาวิด และดาวิดนั้นก็ได้รับการเจิม ดาวิดนั้นเป็นบุคคลที่ ถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตเพราะว่าหนึ่ง ดาวิดนั้นเป็นคนที่รู้คุณ ดาวิดเป็นคนที่รู้ที่ต่ำที่สูง ดาวิดเป็นคนที่ ไม่ได้ รบ กับ บุคคลที่เป็นเจ้านายของตัวเอง ไม่ได้ถือโอกาสทำร้ายแม้ว่าจะมีโอกาสก็ตาม อันนี้ถือว่าดาวิดนั้นเป็นผู้ที่ให้อภัย ดาวิดเป็นผู้ที่ให้อภัยคนที่ ต้องการที่จะเอาแม้กระทั่งชีวิตของตัวเอง ประการที่สอง ดาวิดนั้นเป็นบุคคลที่ รวบรวมชาวอิสราเอล ให้เป็นปึกแผ่นดาวิดสามารถที่จะกำราบ บรรดา ศัตรูทั้งหลาย ศัตรูของชาวอิสราเอลทั้งหลายให้ราบคาบ สามารถที่จะทำให้อิสราเอลนั้นเป็นปึกแผ่น ถือว่าเป็นกษัตริย์ที่ มี ความ สำเร็จที่สุดของอิสราเอล สาเหตุที่ ดาวิดประสบความสำเร็จก็เพราะว่าหนึ่งดาวิดนั้นเป็นคนที่รู้จักให้อภัย ดาวิดไม่ได้ถือโอกาสแก้แค้นซาอูลแม้ว่าจะมีโอกาสทำแบบนั้นก็ตาม เพราะนั้นพี่น้องที่รัก เราจะเห็นว่าบุคคลที่รู้จักให้อภัย บุคคลที่ไม่อาฆาตพยาบาท บุคคลนั้น ได้รับพระพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้า และในบรรดากษัตริย์ทั้งหลายในอิสราเอลนั้น กษัตริย์ดาวิดถือว่าเป็นกษัตริย์ที่ ได้รับการจารึกนามจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ เพราะนั้นพี่น้องที่รักโลก สอนให้รัก แต่ศาสนาสอนให้อภัย เพราะนั้น ดาวิดนั้น ไม่ได้ แค่มีพระเจ้า เอาไว้ ประกาศ ต่อชนชาติอื่น ว่าตนเอง มีพระเจ้าเท่านั้นแต่ดาวิดนั้นเอาพระเจ้าเข้ามาอยู่ในหัวใจ ดาวิดนั้นเอาพระเจ้าเข้ามาเป็นศาสนาของตัวเอง ดาวิดจึงสามารถที่จะให้อภัย แม้แต่คนที่คิดทำร้ายตัวเอง เพราะฉะนั้นผู้ที่ให้อภัย คนนั้นจะรู้สึก เบา โล่งโปร่งสบาย เบาโล่งโปร่งสบาย คำของพระบอกว่าโกรธคือโง่ โมโหคือบ้า อิจฉาริษยาอาฆาตเขาเท่ากับจุดไฟ เผาใจตนเอง เพราะฉะนั้นถ้าเรา ไม่โกรธไม่โมโห เราก็จะไม่บ้า ถ้าเราไม่อิจฉาริษยาเราก็จะไม่เอาไฟมาจุด ใจมาจุดอกมาจุดตัวของเรา เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รัก จงจำเอาไว้ ว่าแม้ว่าเราจะมีโอกาสที่จะ โต้ตอบ อาฆาตพยาบาท แต่เราไม่ทำ แต่ให้เราให้อภัยเหมือนที่ ดาวิดและเหมือนที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์สอนเราพระองค์เป็นแบบอย่างแก่เรา ถ้าเราดูตามประวัติเราจะเห็นว่าพระเยซูคริสต์เจ้าคือผู้ที่สืบเชื้อสายมาจากกษัตริย์ดาวิด ดาวิดเป็นผู้ที่ให้อภัยฉันใดพระเยซูคริสต์เจ้าก็ให้อภัยฉันนั้น ก่อนที่พระเยซูคริสต์เจ้าจะสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนพระองค์ได้ตรัสกับพระบิดาเจ้าว่าข้าแต่พระบิดาเจ้า โปรดให้อภัยคนเหล่านี้เถิดเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไร ขอพระเจ้าอำนวยพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน
พระเยซูเปลี่ยนชีวิตรู้พระองค์ทรงช่วยได้เชื่อในความรักที่ทรงไถ่ฉันให้พระเยซูเปลี่ยนชีวิตทุกเวลาและทุกวันฉันขอติดตามยึดมั่น ในพระองค์และจะไม่เป็นเหมือนคนเดิม ให้พระ เยซูเปลี่ยนชีวิต รู้พระองค์ทรงช่วยได้ เชื่อในความรักที่ทรงไถ่ฉัน ให้พระเยซูเปลี่ยนชีวิต ทุกเวลาและทุกวัน ฉันขอติดตามยึดมั่นในพระองค์ และจะไม่หัน ไปจากทางพระองค์ ฉันจะไม่เป็นเหมือนคนเดิม